เฮ้ยสวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับ TOEY รีวิวอย่างเช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพูด ผิดไปนะครับ ว่ากล้อง mirrorless แต่นี้เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ของ Canon สี่ร้อยห้าสิบ ดี ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล อ่า ทีนี้ เราก็จะมาต่อนะครับ กับ คำถามที่ถามมาในคอมเมนต์นะครับ ว่าเปิดไลฟ์วิวให้ดูหน่อยนะฮะโอเค นี่ก็เป็น body มือสอง ผมได้มา แล้วก็ เอาไปใช้หลายๆอย่างครับ ไปลองถ่ายงานถ่าย ต่างๆนะครับ portrait อะไรเงี้ยฮะ ก็ไม่ได้ทำคลิปลง เดี๋ยวดูมุมกล้องก่อน ต้องขออภัยในมุมกล้องนะครับ ก็ รีวิวกันแบบสบายๆ บ้านๆนะครับ ค่อยมีข้อมูล แต่ก็ แบบ ดูคนที่เขารีวิวแบบอันนี้ดีกว่านะครับ ส่วนผมก็จะเป็นการใช้งานดีกว่า ความรู้สึกที่ใช้เนาะ อ่า กล้องนี้ก็ดีนะครับ เป็นกล้องที่เดี๋ยวปรับมุมกล้องใหม่ก่อน อ่ะพูดใหม่ กล้องนี้ก็เป็นกล้องที่ดีนะครับ เหมาะกับการแบบ พกไปเที่ยวนะฮะ เบาดี เรามาดูข้างใน ปุ่มค้างเหมือนเดิม ปุ่มรวน ผมเคยซ่อมแล้วก็เหมือนเดิมนะ อ่ะ นี่ เปิดครับ ดูนี่ครับรูปที่ผมใช้ไปถ่ายนะครับ งานของพี่นะฮะ ของพี่แถวบ้านนี่แหละ ก็เลย เอาไปถ่ายดูครับ ความละเอียด ใช้ได้นะครับ แต่ว่าภาพจากไลฟ์วิว ค่อนข้างที่จะ ขัดหูขัดตานิดนึงนะครับ แต่ว่าไฟล์ก็สีตรงสวยนะครับ แต่ว่าไฟล์ตรง ไลฟ์วิวเนี่ย สีอาจจะไม่ตรงครับ อาจจะเพี้ยนๆ อาจจะเขาเรียกอะไร ดูซีดๆนะ ดูซีดๆ น่าจะเป็นที่จอหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย ก็เอาไปถ่ายงานนะครับ ของพี่แต่บ้าน ผมว่ามันก็คมระดับหนึ่งครับ เราไปเที่ยว เอาไป พกไปถ่ายเพื่อน ถ่ายแฟนอะไรเงี้ย ใช้ได้ครับ กับเลนส์ F ต่ำๆหน่อยนะครับ นี่ผมก็ไปถ่ายมา โอเค ไปเรามาดู ไลฟ์วิว นะครับ โฟกัส เอ่อ เวลาเราเปิด ไลฟ์วิว ใช่ไหม มืด แต่เราปรับ speed shutter ลดลงนะครับ ถ้ามืดอย่างนี้ เอาพอประมาณเท่าไหร่ โอเค อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมี จุดขาวๆนะ แล้วเราก็มา ตรงนี้ ที่เป็นรูปแว่นขยายนะฮะ ที่เป็น เอ่อ แว่นขยายที่เป็นลบนะฮะ นี่นะฮะ ให้เรากดแช่ไว้ครับ อ่า เรากดแช่ไว้ เอาช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางภาพ แช่ไว้ ก็จะโฟกัส โอเค พอโฟกัสเราก็กดชัตเตอร์แล้วครับ โอเค นี่เนี่ย มันก็จะเป็น auto focus นะครับ โดยปกติเรากดโฟกัสแล้ว เขาจะไม่ auto ให้เรานะ นี่เราก็กดปุ่มนี้แช่ไว้ รอสักพักครับ เอาไม่โดน อ่า ที่อ่า กดแช่ไว้แล้วก็กดชัตเตอร์ครับ นี่ เข้านะครับ เป็น auto focus เป็นคีย์ลัดแล้วกัน อ่า ครับ แต่ว่าก็จะหงุดหงิดกันนิดนึงนะ เพราะว่าโฟกัสช้านะ แต่ว่าถ้าเอาไปถ่ายก็โอเคนะดูรวมก็กด อ่า เดี๋ยว อ่า กดแช่ไว้ครับ ขึ้นติดติด กดครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ ก็ โฟกัสเข้านะครับ อ่า ให้ดู นี่นะฮะ โฟกัสเข้านะครับ คือมัน auto focus ได้นะครับ แต่เราต้องกด กดปุ่มตัวนั้นนะฮะ ปกติ แต่ถ้ากดอีก เอ่อ ถ้าเรากดชัตเตอร์เลยเนี่ย เขาก็จะไม่โฟกัสให้เรานะครับ เราก็ต้องกด อ่า อ้าว กล้องไม่โฟกัส อ่า โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปก็มาดูการเชื่อมต่อ นี่นะ เราต้องซื้อสาย โอ ที จี ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวแปลงนะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับสายที่แถมมากับกล้องตัวนี้นะ ตอนนี้สายไม่อยู่ เพื่อนยืมไป โอเค นี่นะ ซื้อตัวแปลงนี่มา หกสิบ กว่าบาทนี่แหละครับ นี่ ได้ทั้งท้าย C แล้วก็ อ่า อะไร หัวธรรมดาแล้วเนี่ย จำไม่ได้ที่อะไร อ่า โอเค ก็จบการรีวิวแบบบ้านๆของผมนี่ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย